เจ๋งอ่ะ
ตื่นกันเบิดแล้วบ่เฮา
น้องนุ่งลูกหลาน
นอนเล่นอยู่ห้องพี่น้องเอาเสียงผู้ใด เสียงผู้ใดมา ว้าย
โอ้ไม่ใช่น้องนุ่งลูกหลาน
เอาแม่นผู้ใดเนี่ย
อย่าคำนั่ง
เอาแม่นผู้ใด
เขากินน้ำไปชูน่ะ
กินแล้วกินแล้วเอามาแต่ไสไปจังดังมาจังหยัง
ไปจังหลังมาจังหนังมาไปชื่น น้ำมาเรียกแว่มาหยัง เออแว่มานี่ละ
แวะมาหยังแวะมาหยังนะแหม
ฮะ
แวะมาหยังนะแหม
ก็แว่มายามยามนอนยามชูตาย
อ๋อ
กินเขากินน้ำไป แต่เด้
โอ
เออ้
เออ
กินและไปเข่า
เดี๋ยวมาถามกูดอกกูกินสามมือกูจะมาจ้อยออกกูเป็นห่วงสูน้องนุ่ง
โอ
อืม้ ไอ้เป็นห่วงลาบอกผมท่องเนี่ยกูถามมึงแน่หนาหนาว
ฮะ
ไม่หนาห่อนเสียกูลงหัวมึง
<laughs> มันก็มันฮ้อนอยู่
ไอ้ไอ้เนยไม่ไม่ละ อีโลเนาะเออเข้ายอมผมป่ะ
ไป
ยอมได้เปิดวงไหม
สีใดล่ะ
เอาสีสีเขียว
เอาสีทอง อันนั้น
<laughs> บ่เอาสีเขียวป่ะ
ไอ้ไอ้ความเนาะความว่าอันเอาไม่ไอ้น้ำมัน ยอมฟรีมาเพิ่นว่า
อืม
โอ้แต่บนยอมฟรีที่ไปยอมนั่นเนาะหรอ ที่ว่าถืออย่างเนาะ
เออ
มีเจ้าของฟรี
เออของฟรีนะ
เออ อันอันมือหนึ่งมาอันโอ้ไม่ก็ไปร้านแกมมา ไปร้านแกมมาคุณว่า สนใจล่ะ
อะไรหรอ
เริ่มเก็บหมา
สนใจ
หืม
เป็นเอาหน้าไป
กินแล้วนี่เดน้ำ
นี่ที่มองนอน
เชียสแมน
นี่ล่ะหม้องนอน
ฮะ
นี่แหละมองนอนที่ดี
เป็นผัวคู่เป็นคือมานอนดีๆนะ
เอา
เอา
บอกเป็นทัวร์ไปเทียบหลาย
บอกไปทีบทัวร์ บางฮานี่นอนอยู่กับท้ายคลิปกู มึงลุกได้ไหมมึงลุกมึงให้มาเกียนไอเกียนไอเกียนไทยได้ไหม ใช้คลิปกันก็ได้ นอนขายกันทางใช้คลิปไหม
พูดอะไรล่ะ
คู่ตัว
อืม
พี่น้องได้น้ำหยังกันน่ะ
เอา นี่น้ำ น้ำนมสดนี่แหละน้ำเบียร์ที่เหลืองตัว
อย่าว่าน้ำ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 ตด
พี่น้องเอ้ยข่อยหัวจนน้ำตาแตก <laughs> นะครับ
เออ
ต้นเกียวเนี่ย
เชียสเออเชีย
โอริโอปัง
อืม
สน้ำแล้ว
แต่บอ
วันนี้หาลีได้รถผู้เดียวอยู่ห่างข้องห่างบึงไม่มองลี
อืม
เป็นหยัง ย้านหมู่เข้านำซั้นบ่
เออ
โอ้ย้านเขาแย่งซีนมันเถาะ
อืม
โอ
อ๋อ้แต่โม่นั่นมันได้ว่าแต่ว่าบินบินอย่าพูดแทรกนะ
อืม ทั้งๆที่เป็นช่องกูติ
อ่า
<laughs>
บินบินอยากออกให้หมูเข้าด้วยนะกูเซ็งเซ็ง
เออ
อืม ตัดออกได้หมดนี่
เป็น อั่น เป็นจั่งใดได้เว้ากันบ่กับ
อืม เขากีตามา
กับอันนั้นแหมแอดมินใหม่แหม
แอดมินไหน
แอดมินใหม่แหมเมื่อวานแหม
แอดมินไม่ใช่
เอาแอดมินใหม่มาเมื่อวานแหม
โอ้อันตุ้ยนุ่ย
เออ
อ๋อแอดมินไม่ดิ
เออ
มันเป็นไม่เป็นแอดมินเหมือน
เออ
มันคือรอตายเป็นเจ
เตี้ยจะบอกกันแล้วไปเห็นเราบ่มื้อนี่
เห็นอยู่มัน
มาแล้วบ่มื้อนี่
มามันมันไทยเมื่อวานมาไทยเพจดู
มื้อนี้แหมถามมื้อนี้แหม
มาเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเป็นยังเป็นเอกเป็นยัง แอดมินดิ
เออ
แอดมินไม่บ่
เออ
แอดมิน
เออ
โอ้
เจ้าน่ะแอดมิดนะ
เพิ่นเพิ่นดังเด้น่ะเพิ่นเพิ่นมีชื่อเสียงเด้น่ะ
เออตุ้ยนุ้ยชาแนลว่ะ
เออคนเบิ่งเพิ่นหลาย
เออ นี่
แม่นแม่น
น่าจะสร้างหรอก
สิได้ไปพึ่งบารมีเพิ่นอยู่ดอก
อืม
ไปสิสวนนี่ล่ะ
ไปสิสู่บอสแปลงแปลง
เปงเปงน้อยร้อยสี่สิบโล
นี่เดี๋ยวยังไงถึงต้องทับระเบิดแก้ตามมึงเนี่ยว่ะ
เออ
จริงๆอะ
ผู้อื่นก็เรียนไหมเอา
นี่เราจะไม่ได้ไปลาโอ้
คนสิเวทผมผมสีนี่เป็นไหน
ก็พวกมันคือเขาดอยย่าบีเกียวเนี่ย
เอียงก่อน
เขาดอยย่าบีเกียวไป
เด้
เขาดอย
ผมจะเขาดอหอมสีเกียร์มันเหลืองมัน
เออมันเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงเนี่ยนะ
บอลอยากอยากไม่ยังบอล
วาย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 ถ่ายคลิปไหม
ปะจ้ามันคือ
โอ้ยตาย
มันมันคือหุ่นยังมวยเลยวะ
พี่น้องเห็นหยังบ่บางหันตายสิลง
สวัสดิ์มิงลูกยิงตังนี่
ซ่องก็สิว่าปิวแต่
เอาไล่สดไป
บ่คลิปแล้ว
คลิปยังไง
คลิปลงช่อง
ลง YouTube
หนีหนีอย่ามาใกล้
ไปหาอาบน้ำเลยเพราะเอ้ยแต่แก้มือก้อนหุ่นนะเปียกเปียก
นั่น
เออเฉพาะกูเหม็นโอ้โห ว่าเหม็นกูจะเหม็นพวกเจ็ดกัน
มันไม่ได้ซูมเจ้าได้เนี่ย
โอ้ยก็บอกเนาะ
มันซูม สี
ไปไปยี่หลาดหีท้องด่าไหล
น่ะ
แต่บ่อาบกะเกียงอยู่นี่
น่าคือหยังคือเห็นโอมมาด้วยล่ะ
ต่างเห็นโอมไม่ได้ไหน
มาบ่ได้มาอย่างได้พี่น้องมากัดโดยกระเพาะ มากัดโดยเฉพาะ
บ้านฮักอะไรนะ
บ้านฮักยามยาม
ป้าฮักโดใส
บอกครับเนาะมีแบบ
ป้าฮักโบเส น้องหลาโบสีครับพี่ หัวคู่
ผู้ใดผู้ต่วยบ่
พูดด้วย
ผู้ตัว
เอากี่ปีเจ้าก็ได้ว่าพี่
ไอ้มันจะไปหาอะไรเขาจะขังบึงไม่มองอะไร
ทางบึ้งใด
แต่ญี่ปุ่นคนของเขาหน้าไหล
ไปเอามาอะไรใช่ไหม
นี่พี่น้องบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติในการอยู่การเศร้าการพักผ่อนครับพี่น้องห้อง
มาหาน้องหาหนุ่มครับพี่น้อง
อยู่น้ำกันหลายคนนะครับ ของหลายก็สิเป็นคือจังหกหก
อืม
ที่จริงแล้วก็บ่ได้หกหรอกครับ
มาเก็บมาเถื่อ
แต่กินน้ำไม่อย่างก่อว่า
น้องสดครับพี่น้องกินตามหนาตาละ
นมบ่สดที่บูดแม่นบ่
อืม
นมบ่สดที่เป็นนมบูด
จุ่มหน้าตาคมๆมากินมาโอ้มัน
บ้าน
กินโกโก้มันกินกาแฟมัน
เนี่ยมันโอริโอปัน
กินตามหน้าตาพี่น้องหน้าตาหวานแหววไงกินน้ำสด
พี่จังไปกินนมเย็นไปเลย
บ่มีอหย่างคำกวนคำหยังบ่
ฮะ
ซอยฟังไง
ตอนนี้พี่น้องฟังฟังสอย
กูได้ฟัง
เอาจากสามซอยนี่
น่ากินเหล่าต้นแก้วต้นแก้ว
อ่า
เอากันแล้วเสียไปเรื่อนพอเราไม่เข้าใจกัน
<laughs>
<laughs> เอาล่ะหำเจ้าที่แล้วนี่
เดี๋ยวให้มันได้เจ็ดนาทีก่อน สิได้ตัดอันนั่นออกอยู่เย็นนี่
บ่ไปหยัง
เต้ว่าเป็นหยังนั้นบ่
ไอ้เห็นทายหลายบ่พญาอยู่เห็นแต่หัวนมไอ้ก็ยังไปทายเอา
เอา คนเฮาเนี่ยสมัยตอนนั้นนักมวยเขาก็ถือลมมันจะตัวบางนี่
เออ ว่าฉันซุ่มนักมวยเขาเลยชุดเขาไปยังคือบ่
คือ เออเขาก็ลบกันเดี๋ยวเป็นนักมวยเขาก็มาลบ
ใช้กันนะพี่ พี่พี่เฮ็ดกันนะ
เออน่ะน่าจะเห็นโอ่งนี่
สอง เฮ้ยนักมวยเขาก็
เออนักมวยเขาก็ว่า เออ
นี่ก็มีชุด
ทัวร์ไปว่าเป็นเพชรเพื่อนเนาะก่อนเนาะมึงเนาะ
เอาเอาเอาละเอาปิดช่องไงเนี่ย
ตามมันเต็ม
เออ
เอาเลย
อ่าพี่น้องครับเอา
ฝาก
ตาม
ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อนะครับกดแค่กดมาแต่งหัวเข้ไปบุงหัวไปบุกเวอร์ ให้ซองน้องไส้หลากับพระเอกผู้นาต่อปอ
อีหยังก็อีหยังก็บอกเบอร์
ตัว กดพันตะไคร้สงหัวไข่เบอร์เวอร์อินอีหามึง
<laughs> มันคืออะไรอ่ะ
อันนั้น บักเวอร์บักหัวไข่ใบบุกหัวเบอร์เบอร์ใบบักข้าว
เออ
นะครับกดตัวดังเงาเลยครับน้องเด้อ
เออ
นะครับให้น้องไส้หลาพระเอกผู้นาต่อปอ
อ่า
ตัวต่ออนุสาเลยน้องเด้อ
เอา
ผมพี่พี่น้อยขอเข้ามาสวัสดีครับ
อืม